สังสรรค์เยอะปาร์ตี้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยสารเคมีเข้ามาอยู่แล้วใช้ตับทำงานหนักมาก ก็คือจะ drip หลายๆสูตรมาอยู่แล้วผสมนั่นผสมนี่ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอมาตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะ refresh น้องตับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง Detox ตับโดยตรงอ่าแล้วก็ช่วยเรื่องผิวด้วยค่ะก็เลยตัดสินใจเออที่จะเลือกสูตร ถ้าเรื่องตับอะค่ะซีนเคยมีปัญหาค่าตับด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นทานอาหารแบบไม่หลากหลายแล้วก็เป็นไทรอยด์ด้วยกิน supplement ที่แบบไม่ค่อยได้เลือกเยอะเพราะฉะนั้นค่าตับมันก็เลยขึ้นตอนที่เริ่ม Detox ตับเป็นเหมือน Detox ไม่กินอะไรแล้วกินแต่พวกน้ำสกัดเพื่อให้ปิดการทำงานในร่างกายแล้วก็หวังว่าตับจะไม่ทำงานซึ่งจริงๆก็อาจจะช่วยแหละแต่ว่ามันไม่ได้โดยตรงเท่ากับการให้สารอาหารหรือว่า supplement ที่เป็นแบบว่า direct แบบ digest เท่ากับการ drip วิตามินแบบนี้มันเข้าเลือดได้ทันทีจริงๆก็ลองมาหลายอย่างนะอืมแต่ว่าถ้าให้พูดถึงว่าวิธีการที่ค้นพบอ่ะและรู้สึกได้กับตัวเองอ่ะก็คือการ drip วิตามินเข้าเส้นนี่แหละเออส่วนปัจจัยอื่นเรื่องการทาน supplement การนอนหลับพักผ่อนให้ดีเราก็ทำทำกันไป อ่ะจริงๆอันนี้คือปัจจัยที่ทำให้มาที่นี่ด้วยเลยเพราะว่าหนึ่ง The Touch Clinic เราได้ยินเรื่องกิตติมศักดิ์รีวิวอะไรทุกอย่างอ่ะดีมาหมดแล้วแล้วดีใจมากที่เขาทำในเรื่อง wellness แล้วก็ anti aging อ่าแล้วที่เนี่ยเปิดใกล้บ้านพอดีก็เลยรู้สึกว่าตัด choice อื่นๆไปได้เยอะอะค่ะเดินทางสะดวกไม่ต้องออกถนนใหญ่เพราะว่าซินก็อยู่ในละแวกเออลาดพร้าววังหินตรงนี้อยู่แล้ว รถไม่ติด จริงๆเหมือนบ้านเลยเนาะคือแบบเป็นลักษณะ homey ถ้าให้พูดถึง wellness หรือคลินิกทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะเอ่อที่นี่ให้ feeling เหมือนอยู่ในคอนโดหรูๆมานั่งโซฟาสบายๆพี่พนักงานต้อนรับดีอะค่ะค่อยๆดูเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมือเบามากเจาะปุ๊บก็ง่ายค่ะ ที่ The Touch Clinic จริงๆมันมีหลายส่วนที่เขาค่อยๆทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นให้ผลลัพธ์ได้โดยเร็วโดยปลอดภัยได้มาตรฐานค่อยๆใส่ใจและหาวิธีการกระบวนการที่ถูกต้องเน้นในเรื่องของ beauty แล้วก็ wellness โดยมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญทั้งเรื่องของแพทย์แล้วก็พี่ๆบุคลากรต่างๆก็คือคว่ำวอดในเรื่องนี้ก็ยิ่งทำให้มั่นใจกับ The Touch Clinic มากยิ่งขึ้นค่ะ